วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเหรียญ หลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รุ่นนี้ก็ผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นรุ่น อุดมทรัพย์ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็น ถุงเงิน ปี สองพันห้าร้อย สิบแปด ล้าน ว่างั้น ด้านหน้าก็จะเป็น รูปของ หลวงพ่อครึ่งตัวนะครับ ครึ่งองค์ ก็ รุ่นนี้ก็มีผู้ ศรัทธานิยม เช่าหากัน พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ นี่ อาจจะเป็นเหรียญทองแดงนะพวกเรา ก็เอามาให้ท่านดูนะ ท่านใดที่ ศรัทธาในหลวงปู่ก็ น่าจะมีไว้ บูชาแล้วล่ะ นะ แต่ วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอให้ เพื่อนๆที่ มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อหลวงปู่ แต่ยัง ไม่มีเหรียญนี้เก็บไว้บูชาก็ ทักมาได้นะ ยินดีแบ่งปันให้นะครับ หลวงปู่ทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ด รุ่นอุดมทรัพย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า